พร้อมรุ่น T9 และคุณสมบัติที่ทันสมัย SILKY กระดาษทิชชู่เบาะลม ทิชชู่ห่อยาวหนา 4 ชั้น 1,280 แผ่น ขนาด 175 155 mm ลังละ 4 หิ้ว กระดาษทิชชู่คุณภาพสูงสำหรับสิ่งแวดล้อม สวัสดีค่ะ แนะนำของที่จำเป็นต้องมีไว้ที่บ้านค่ะ แนะนำสินค้า SILKY กระดาษทิชชู่เบาะลม ทิชชู่ห่อยาว หนา 4 ชั้น 1,280 แผ่น ขนาด 175 155 mm สินค้านี้เป็นกระดาษทิชชู่อย่างเป็นทางการที่มีคุณภาพสูง และมาพร้อมกับลักษณะเด่นที่น่าสนใจ ตัวเลือกรุ่น T9 ที่มีรายละเอียดดังนี้ ลักษณะเด่น เป็นมิตรกับระบบนิเวศ ย่อยสลายได้ ดูดซับน้ำมัน รีไซเคิลได้ ทนต่อการฉีกขาด ดูดซับน้ำ คุณสมบัติเพิ่มเติม กระดาษทิชชู่ปราศจากฝุ่น ขนาด 1,280 แผ่น หนา 4 ชั้น ขนาด 175 155 mm คุณสมบัติเพื่อสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กระดาษทิชชู่บริสุทธิ์สัมผัสนุ่ม ผ่านกระบวนการผลิตอย่างพิถีพิถันด้วยการฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิสูง ไม่มีสารระคายเคือง ไม่เป็นขุยแม้เปียก อายุการเก็บรักษา 3 ปี ขอบคุณลูกค้าของเราทุกคน สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอบคุณค่ะ